ใครที่นั่งทำงานนานๆแล้วรู้สึกปวดเมื่อยมายืดไปพร้อมๆกับโบนะคะ เริ่มจากนั่งหลังตรงค่ะ นั่งบนเก้าอี้ของเราก็ได้ จากนั้นหายใจเข้าลึกออกยาวผ่อนคลาย ลองเอามือนะคะ ค่อยๆถูที่หน้าตักให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบาย รับรู้ถึงสัมผัสและส่งพลังงานดีๆเข้าหาร่างกายของเรา เอียงศีรษะไปทางซ้ายค่ะ พยายามกดไหล่ให้เท่าๆกัน ไม่ยกไหล่ขึ้นมานะคะ เอียงศีรษะไปทางขวา หายใจตลอดเวลาไม่กลั้นลมหายใจของเรา เอามือทั้งสองข้างมาจับที่หน้าแข้งใต้หัวเข่าหายใจเข้ายืดหลังขึ้น หายใจออกเขม่วท้องโก่งหลังก้มหน้ากดคางชิดอก ขาของเราดึงรั้งแขนของเราเพื่อเปิดสะบักค่ะ หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังขึ้นค่ะ เงยหน้าขึ้นเปิดลำคอ หายใจออกมือมาจับที่หน้าแข้งเขม่วท้องโก่งหลังค่ะ ทำอีกทีนะคะ หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังเปิดคอ หายใจออกก้มหน้าโก่งหลังกดคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ายืดกระดูกสันหลังยืดอก เงยหน้าขึ้นนะคะ จากนั้นมากอดตัวเองเอาแขนซ้ายไว้ด้านบนก่อน หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกยกศอกขึ้นมาแล้วโก่งหลังก้มหน้าค่ะ แผ่สะบักยืดสะบักเยอะๆเลย หายใจเข้านะคะ ส่งแขนไปด้านหลัง กอดตัวเอง คราวนี้เอาแขนขวาขึ้นมาอยู่ด้านบน แล้วแกว่งอ้อมแขนไปซ้ายขวาซ้ายขวา ก่อนที่จะยกศอกขึ้นมาแล้วก้มหน้าโก่งหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้ากำมือแล้วดึงศอกไปด้านหลัง ยกมือประสานมือเหนือศีรษะ ดึงศอกไปด้านหลัง ยกแขนขึ้นประสานมือ รอบสุดท้ายค่ะ ดึงศอกไปด้านหลัง นะคะ รู้สึกสบายขึ้นไหมเอ่ย